ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเสือกเนี่ยก็สามารถสู้ติได้เหมือนกัน ที่เขาลงไปข้างล่างคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าทำไมเขาถึงลงไปข้างล่างเพราะว่าเขาเนี่ยไปฝึกลงไปข้างล่างไงครับ ให้น้องเขานะคะได้รู้ว่าถึง เขาว่ามันห้ามลงนะนะแต่ว่าน้องเขาก็อยากรู้ไงคะว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง ไม่ได้ภาพภายนอกนะ แล้วเขาเขานี่ก็โซ่เป็นอย่างมากนะ ส่วนคนหนึ่งก็ที่ ก็ไม่ได้เป็นอะไร เปิดนะทำให้เขาเนี่ยได้เห็นทุกอย่างนะ น่าอยู่จริงๆ กลับมาตรงนี้นะบอย ถามเรื่องเสื้อน้องเขาก็ไม่เป็นห่วงนะเพราะว่าเสื้อของน้องเขานั้นก็มาได้พอดี มันเขาก็เลยเตรียมพร้อมที่จะลงไปข้างล่างนะ ไก่นะเขาก็พูดเลยทันทีว่า อีตั้นไก่แล้วก็ใครทิ้งเสื้อออกมาก็ได้ที่ว่าอย่าขึ้นไปนะเต้ยเราขึ้นไปทีหลังก็ได้ พยองอ่ะ ขึ้นไปไปนะ คราวนี้ก็ได้ปิด แล้วนะครับ ข้างล่างนี่ค่ะสูงนะทำไมมัน ที่ว่าข้างล่างมืดขนาดนี้ ถือว่ามันมืดลงแปลกๆนะเขาก็เลยได้เปิดมาด้วยนะ ผู้หูก็ได้เจอกับแปลกนะ แต่ที่ว่าทำไงดีเพราะที่เขาไม่ได้เปิด เขาลองซดรัวๆนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ช่วยมือเอาไว้ขึ้นมา เขาก็เลยว่า ถ้าไม่เป็นไรก็บุญแล้วแล้วนายต้องดึงฉันไปด้วยเหรอเขาก็เลยได้ทิ้งลงมา ทั้งหมดนะทำให้น้องเขาก็เรียนแค่ไหนนะน้องเขาก็ได้นอนกลับนะ เขาเนี่ยก็ไม่ยอมนะที่การดึงขึ้นไปข้างบนนะจนมันเนี่ย แล้วหลุดไปนะทำให้เขาเนี่ยได้พยายามขึ้นไปด้วยนะแต่ว่า จนเขาฝึกนะของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรสักเท่าไหร่นะ เขาก็พูดในทันทีว่าอย่าทำอะไรเบื่อเบื่อแบบนี้สิเขานั้นก็ได้ คู่หูนะคะเขาก็ได้ติดขึ้นไปข้างบนด้วยกันนะนะ ก็ไปก็ไปเลยว่ะ พอแล้วนะคราวนี้ก็ได้เอาติดไว้ตรงนี้นะ เฮ้ยเร็วโอเคอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดีใจใหญ่นะ แล้วนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรนะนอกจาก ชวนให้แล้วนะ ก็ดีแล้วนี่ หน่อยเล่า ไปด้วยนะ คราวนี้นะก็เร็วขึ้นเยอะเลยนะ ฉันไม่ชอบ ที่ว่าเงา เพราะว่าไม่ชอบแบบนี้เลยนะ ก็รอกันเนาะ ตอนที่ฉันลองด้วยนะก็เลย ตามเจ้านายนะแต่เจ้านายเขาก็แบบอยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไงก็เลย เอาให้ติดตัวนะ เขาที่ชอบเลยก็คือมันไม่ขึ้นให้รู้ค่ะว่ามันคืออะไร แล้วเขาเนี่ยก็รู้นะคะว่าตัวเองจะทำไงต่อก็เลยได้ติดไปด้วยนะ พยายาม จะบอกแล้วก็ได้ลงไปนะ แต่พอดิ่งลงไปข้างล่างเลยนะ มันก็ดิ่งไม่ค่อยจะดีนะแต่มันเนี่ยพอมันดิ่งเนี่ย ดึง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 มันก็พยายามเป็นอย่างมากนะ แต่คือว่ามันก็ได้ขาดไปนิดหน่อยนะ พี่ว่าชะตาเราเองก็ไม่ต่างกับผีหรอกนะ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่กระดูกเขาก็ยังครบเซตนะแต่ว่าแค่ ไม่มีแรงอะ ก็เริ่มขาด เขาก็เลยขาดแล้วก็ตายไปส่วนเขาก็รู้นะว่านี่ไม่ใช่ตัวจริงเขา ข้างนอกนะ มานะแล้วเขาก็ได้ขึ้นไปข้างบนรัวๆนะเพื่อ เพราะตรงนั้นไม่ใช่ความจริงนะคือเขาไปบอกเพื่อนนะคะว่า เพื่อนตายเพื่อนก็เชื่อด้วยนะเพราะว่าเห็นศพเพื่อนลอยมาแต่ไกลนะแต่เพื่อนเขาไม่กลัวนะ เครื่องนั้นเนี่ยมันสามารถปั่นขาคนทำอะไรก็ได้ตามใจนึกค่ะทำให้ รู้ความจริงว่าเพื่อนของเขาจะตายไปแล้วนะตายไปจากขาขาดเลย แต่อยู่เครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่มันมันเคลื่อนเคลื่อนกันนะก็ได้ปิ้งไปใส่ ผ่านมาไหนก็ได้เบื่อดีนะทำให้มันรู้ว่า นี่เครื่องอะไรจังหวะนี้มันก็ได้รู้ตัวนะมันก็ได้โทรจากการไปเรียนแล้วนะก็จะกลายไปด้วยกันเลย แต่ไปในตัวโตมานะที่ยังมาครบเซตเลยครับปืนตะข่าย ตะข่ายที่มันเป็นปืนเป็นต่างกันนะครับ แต่ทันทีว่าพิกัดของมันเนี่ยก็คือข้างล่างนะ ที่จุ่มน้ำใช่ครับที่จุ่มน้ำไม่จับ เลยที่ขึ้นมาพอดีนะก็เลยรีบปิ้วขึ้นไป ขาเนี่ยมันก็ไม่ได้รอช้าที่การติดขึ้นมาด้วยนะ รู้ความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่ ก็เลยรีบขึ้นไปข้างบนนะส่วนมันก็ติดมาแล้วนะ ตัวหนึ่งเขาเหลือปืนอีกอันหนึ่งมันก็ คือมันชนะทั้งสามตัวเลยนะ เจ๋งนะมันก็เลยมีแค่นี้ เขาก็เลยได้ยิงออกไปด้วยนะ ได้ยิงออกไปแต่ขาลงไปด้วย ที่ร่วมใจครับ ลงไปด้วยเลย สติ๊กตัวที่ ส่วนเพื่อนเนี่ยก็ได้ ขาที่มันเอาไว้ติ จับเพื่อนก่อน ให้เพื่อนเขาลองจิ้มเลยนะก็ได้กลับมานะ ก็ได้เอาเลือดมาด้วย เลือดมันก็สาดไม่หยุดเลยนะ นี่ใคร ก็สาดไม่ไหว ส่งขึ้นไปข้างบนเลย แต่ตัวแรงๆ ถือว่าแบบนี้ไม่เริ่มไม่ดีละ โอ้ไม่ใช่ละ เฮ้ย อีกแล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบขึ้นแบบนี้ไม่ได้เลย